สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพรีวิวหลักสูตรการเขียน Action Plan เพื่อจัดการปัญหากันครับ ท่านเจอปัญหาบ่อยไหมครับ แล้วท่านจัดการปัญหาเหล่านั้นด้วยเครื่องมืออะไร เทคนิคอะไร แนวทางอะไรบ้างครับ หลายท่าน นะครับ ชอบที่จะเขียน แผน ขึ้นมาในการจัดการปัญหา เพื่อให้ ตัวเองมองเห็นภาพรวม มองเห็นกระบวนการ มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งเพื่อ ให้คนอื่นที่เกี่ยวข้องรู้แผนของเรา สิ่งที่ท่านเขียน นั่นแหละครับคือ Action Plan Action Plan สำคัญอย่างไรครับ นะครับ Action Plan ก็เป็น เครื่องมือตัวหนึ่งที่ทำให้กระบวนการคิดของเราในการแก้ปัญหามีความเป็นระบบ มีรายละเอียด มีโครงสร้าง มีที่มาที่ไป รวมถึงสามารถติดตามวัดผลได้ หลักสูตรนี้ประกอบไปด้วย 4 part หลักๆ part แรกก็คือการมองภาพปัญหาแบบองค์รวม อันนี้สำคัญครับ เราจะแก้ปัญหาได้ถูกต้องอย่างไร ถ้าเรามองไม่เห็นภาพรวมปัญหา ปัญหามันคืออะไร ปัญหามันเกี่ยวข้องกับเป้าหมายอย่างไร นะครับ ตัวนี้สำคัญ นี่คือ part แรก part ที่ 2 คือเรื่องของทักษะการคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาครับ ในการจัดการปัญหา เราใช้ทักษะการคิดอยู่ 5 ทักษะครับ ทักษะการคิดแก้ปัญหา ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการคิดสร้างสรรค์ ทักษะการคิดกลยุทธ์ ทักษะการคิดเชิงระบบ ครับหลักสูตรนี้ จะให้เห็นความเชื่อมโยง ความเป็นลำดับขั้นตอนของการคิดแต่ละแบบ เพื่อนำไปสู่ Action Plan ในการจัดการปัญหา part ที่ 3 เราจะมาพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหาครับ พอเรารู้แล้วภาพรวมปัญหา เรามองเห็นปัญหา เรา identify ปัญหาได้แล้ว ต่อไปเราก็ต้องวิเคราะห์ครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหา นะครับ นี่คือ part ที่ 3 วิเคราะห์เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้ไปคิดหาแนวทางจัดการปัญหา นะครับ ด้วยการคิดเชิงสร้างสรรค์ การคิดเชิงกลยุทธ์ และการคิดเชิงระบบ นะครับ นี่คือ part ที่ 3 คือวิเคราะห์ part สุดท้ายเมื่อเราวิเคราะห์ได้แล้ว เราคิดหาวิธีการได้แล้ว เราต้องสร้างแผนมันออกมาที่เราเรียกว่า action plan เราจะมาเรียนรู้กันครับ action plan มันคืออะไร มันมีหลักการอย่างไร มันเขียนอย่างไร รูปนี้ครับ เราเห็นได้ว่า Action Plan ก็คือแผน แผนก็คือแผน Action คือการปฏิบัติ แผนปฏิบัติ ดังนั้นในแผนปฏิบัติมันควรมีรายละเอียดครับ ซึ่งรายละเอียดอาจจะแตกต่างกัน แต่แน่นอนใน Action Plan ที่ควรมีคือ เราจะทำอะไร เรื่องที่เราจะทำใครรับผิดชอบอยู่ผู้รับผิดชอบคือใคร กำหนดเวลาของมันครับ ในการทำเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จเมื่อไหร่ หรืออาจจะมีทรัพยากรที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง ที่สำคัญ ตัววัดผลครับ วัดผลว่า แผนหรือวิธีการที่เราจะไปจัดการ มันได้ผลหรือไม่ เราต้องมีตัววัดผล ทั้งหมดนี้จะถูกระบุอยู่ใน Action Plan ของเรา นะครับ หลักสูตรนี้เราจะได้เห็น step ตั้งแต่เจอปัญหาจนกระทั่งได้แผนออกมา เป็นลำดับขั้นตอน ฟังแล้ว เป็นไงบ้างครับ หากท่านสนใจ เดี๋ยวเราพบกันในหลักสูตรเต็มกันครับ สวัสดีครับ